New Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย Color of Time สามเฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
เปิดตัวรถสกูตเตอร์แนวเรโทรคลาสสิกรุ่นใหม่จากทางค่าย Honda นะครับ กับเจ้า เอ็น เอส หนึ่งสองห้า แอล เอ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในประเทศจีนนะครับ แล้วก็ถือว่าตัวรถมีความน่าสนใจแล้วก็แตกต่างไปจากสกูปปี้ที่เราคุ้นเคยกันมากเลยทีเดียว แนวทางของตัวรถนะครับ จะถือว่ามีความคลาสสิกอย่างเต็มตัวนะครับ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลิ่นอายของสกูตเตอร์สไตล์อิตาเลียนนะครับ มีไฟหน้าทรงกลมเป็นเอกลักษณ์พิเศษประจำตัว ยางขอบเล็ก ดีไซน์ตัวรถรอบคันจะเน้นความโค้งมนนั่นเองครับ ระบบไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคันนะครับ หน้าจอแสดงผลความเร็วนะครับ เป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบครับ มีช่องเสียบสาย มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ซ่อนอยู่ในช่องเก็บของด้านหน้าตัวรถ ความจุสัมภาระใต้เบาะอยู่ที่ ยี่สิบ ลิตรนะครับ แล้วก็มีระบบกุญแจ Keyless Smart Key มาให้ด้วย ขุมกำลังครับ จะเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี สี่ จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft ครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้แรงม้าสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด เก้าจุดแปด นิวตันเมตร ถังน้ำมันความจุ หก ลิตรนะครับ น้ำหนักตัวโดยรวมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมด้วยกัน ราคาวางจำหน่ายนะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นสีมาตรฐานนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็รุ่นสีทูโทนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกันครับ